นี่คือนักบินที่ผมไว้ใจที่สุดในเกมนี้เลยนะ เขาจะพาผมไปส่งยังห้องกัปตัน แล้วผมก็จะฆ่ากัปตัน อ้าอ้ายกัปตัน แกรู้ได้ไงว่าฉันเข้ามาในเรือบอลลูนของแก เกมนี้มีเรือเหาะอยู่สองลำ ถ้าฝั่งไหนตกก่อนฝั่งนั้นแพ้ แล้วก็ระวังด้วย เพราะเวลาเล่นเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นกับลิง ดูนี่ เฮ้ย สวยละ บอลลูนศัตรูกำลังตก เฮ้ย ลงมาดิ มันเวลไม่ถึงสิบด้วยซ้ำ ดูหมวกมันดิ ดูหมวกก็รู้แล้วว่าแรงมันต่ำผมเฮ้ย จะจมน้ำแล้ว ไอ้นี่นี่ คือตอนเนี้ยทุกคนบอลลูนศัตรูมันตกแล้วแต่มันตกมาทับบอลลูนเราแล้วมันก็จะตกทั้งคู่แล้วก็เสมอกันไอ้นี่โคตรกากเลยมันโคตรกากเลยเอ้ยเอ้ยลิงลิงมันก็ตกคู่ดีไอ้พวกเนี้ยแม่งเล่นเหมือนลิงอะมาแนะนำกันก่อนนะโดยที่ว่าเกมนี้จะเป็นเอ่อ
แล้วเดี๋ยวคลิกใส่เท่าเก่าเลยดิ
มันก็มีอยู่หลายโหมดอะเนาะก็จะมีโหมดยึดฐานโหมดทำลายบอลลูนเอ้ย ไม่ใช่บอลลูนนี่เรือเหาะเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสามสายนะจะมีเอ่อสายเฝ้าบ้านสายบุกแล้วก็นักบินนะแต่ผมจะบุกก่อน Can't stop me now. What's up danger เดี๋ยวมันจะเกิดมาเดี๋ยววิ่งกลับมาห้องกัปตันครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้
เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะ
เฮ้ยเฮ้ยแอบหลังล็อกเกอร์ นี่ นี่ โอ้เราอาระเบิด อี นี่ยืนที่เดิมทำไมอ่ะ ขอขับหน่อย ขโมยขโมยขับแม่งแย่งขับแย่งขับ มันจะเกิดแล้วเดี๋ยว reload แป๊บเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยลุงลุงลุงเฮ้ยนี่ไปไหนเกิดแล้วเกิดแล้ว เอาเฮ้ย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 ไม่มองไม่มอง <laughs> นี่ตาถั่วตายไปเอาลุงคนเดิมว่าไงว่าไงโอ้ยด้วยด้วยด้วยโอ้เป็นพระเอกโอ้เป็นพระเอกทำแล้วได้อ่ะ <laughs> การล่อนลงให้ถึงคนแรกก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนฝึกทำใน Fortnite ว้าว ว้าว โอ้ไม่ตาย
ไอ้พวกนี้ดิ เดี๋ยวสั่งขังทั้งกองร้อย
เอ้ยยิงยังไม่โดนเลยโคตรกากเลย <laughs> ฉันมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะพยายามยิง Angry Bird อยู่เนี่ยมันกำลังส่ง Angry Bird ออกไปน็อต Angry Bird ตัวระเบิดอ้าวเฮ้ย นี่ Angry Bird เอาไป อู้ รูนิดเดียวยิงตั้งเยอะ ไม่ระเบิดเหรอตูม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 อ้าวเอาโดนเกียนเอาโดนเกียน <laughs> มันเกียนโอมเดี๋ยวร่อนเลยกันรีบ Fortnite Fortnite go ชนะแล้วชนะแล้ว อู้ โยโว้โยโย่บอลลูนเต้นเลย
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
โคตรแม่น ไอ้เข้าพลาด สามร้อยหกสิบองศา
มึงเล่นเกมผีหรือไง
ไอ้เหี้ย ถ้าเกมไหนผมเล่นแล้วผมไม่ค่อยพูดไปว่าเกมนั้นมันไม่หนุกคำเนียนปุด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 อยู่ในปาร์ตี้ร้อนจังเลยไอ้ปุด อ้าอ้าห้องโดนแฮก ห้องโดนเอ้ยยืนคอน้ำแปะอะไร มันชื่ออะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทันไม่โคตรเอ้ยตาตาตาอู้หู เอ้ยกระชากวิญญาณมันออกมาเอ้ยวิญญาณวิญญาณวิญญาณอุ้ยโคตรน่ากลัว โอ้ยเฮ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 ้ยยิงไม่โดนอ่ะตายตาย มึงลอยอากาศได้มึงคิดว่ามึงเท่แล้ววะ ไอ้ไม่มีปัญญา แอดมินครับฝากจัดการหน่อยครับถ้ามันระบาดนะคนอื่นจะเดือดร้อนนะเฮ้ยช่วยหน่อยครับ จี เอ็ม โปถ้ามันระบาดนะมันจะมีคนอื่นต้องตายเยอะเลยนะ จี เอ็ม เพราะมันระบาดนะ <laughs> สวัสดีครับปุ้มปุ้มขอเต้น ยี่สิบเอ็ดวิ อ่ะเฮ้ย อะไรไอ้นี่ลุงหนวดอ่ะลุงหนวดอ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ๋อตูมเกิดเป็นโกโก้คันขอพิมพ์สักหน่อยขนาดโปรยังแพ้อะครับ โอ้ยชนะเลยเกมนี้สังคมมันห่วยพอจบแมตช์ก็เขียนว่า จี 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 อยู่งั้นอ่ะ
在赛道奔驰，沿途颠簸起伏中摇摆，多少事情在掌握内，多少事预料之外。
ตุ้ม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 อู้ชนะเลย เอโด
Shadows on the walls, underneath concrete highway.
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเครื่องบินฉันเล็กกว่าเร็วกว่าหันเร็วกว่าเอาเพราะว่าล่วงเพราะว่ามันน่ะล่วงโอ้ยโอ้โอ้พังแล้วลาก่อน ถ้าสนใจหนึ่งหนึ่งกันเปล่าหนึ่งหนึ่งกันเปล่าฮู้ฮู้ฮู้อ่าระเบิดไปดิ ปิ้ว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  ล่วงไปล่วงล่วง ว้ายฮ่า ล่วงเรียบร้อย Can't stop me now ดูจริงแม่ง บ้าจริงๆเอาปุ้งปุ้งนี่อาร์ต วู้ เอ้ย เอ๊ะ ปืนนี้เข้าหัว damage อยู่ที่หนึ่งร้อยเข้าตัวอยู่ที่หกสิบห้าจากระยะไกล คุณจะทำอะไร เกรงใจคนที่อยู่บนต้นไม้ด้วย จริงๆแล้วผมเคยทำแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นผมอยู่บนต้นไม้ฝั่งศัตรู Headshot งงอะดิใครยิงงงอะเด ไอเหลืองนี่ เย้เฮ้ย มันเห็นป่าวะ ทุกคนว่ามันเห็นผมไหม
กูไม่ไหวแล้วนะไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วนะเชี่ยกูไม่ไหวละกูกูเริ่มไม่ไหวละกู
ผมกำลังรอจังหวะยิงเขาอยู่ <coughs> เขากำลังสงสัยว่ามีคนยิงเขาจากตำแหน่งไหนแต่เขาไม่รู้ ดูดิทุกคนมันมันเดินหาผมใหญ่เลยอ่ะน่ะดูดิมันเดินหาผมอ่ะ ไหนลองยิงไอ้นั่นดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหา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 คนยิงหาคนยิงเดี๋ยวผมจะลองยิงสกิดเขาดูนะว่าเขาจะเห็นผมไหม เอ้ยเจอคนเห็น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  <laughs> นั่งเนียนแป๊บเดี๋ยวแม่งรู้เฮ้ยมันรู้มันรู้ทุกคน โอ้ยตายเออลี